เอาเฮามาต่อเนาะบัดนี้เราจะขึ้นไปภูสีเนาะ ขึ้นไปวัดภูสี ธาตุภูสีเนาะ อันนี้จากตอนหน้าพระราชวังเนาะเราจะขึ้นไปเลยเนาะ ตอนขึ้นนี่จะจะบ่นับนะ แต่จะบรรยาย ตอนลงมาจะนับขั้นไดเนาะ จะมีขั้นไดยาวขึ้นไปพุ่นเลย ตอนลงมาแล้วสินับว่ามันมีจักขั้นเนาะ เพราะเรามีสองร้อยกว่าขั้น
มามา ตั้งที่ไทยให้
ขึ้นไปเทิงเลยพุ่นสหายจังมัวขึ้นไปเทิงพุ่นแล้ว เสี่ยวพุ่นผู้อยู่เทิงพุ่นนี่เป็นธาตุเนาะ แต่ละจุด มีคนที่เพิ่นอ่าเคยขึ้นไปก่อนแล้วเนาะอันทีมงานเดียวกัน แต่เขาจะบอกว่ามีประมาณสองร้อยเนาะสองร้อยกว่าสองร้อยหกสิบกว่า ประมาณนี้แหละขั้นเนาะสองร้อยหกสิบกว่าขั้น เริ่มหอบแล้ว คือกันกับเมื่อวานเลย ไปตาดกวางซีแล้วขึ้น เออ ขึ้นจนสุด ขึ้นให้สุดๆเลย มีขั้นไดที่เขาเจ้าเฮ็ดขึ้นอยู่หน้าตาด ก็ขึ้นไปจนสุดเลย อันนี้ก็เริ่มหอบละ ไปเรื่อยๆ ตอนลงมาแล้วจะนับลงเนาะ ตอนขึ้นในนับว่าไหวข้างล่างเนาะสั้นแบบนี้เลย ขึ้นมาแล้ว น่าจะประมาณห้าหกสิบละเนี่ยสหายจังมัวเมื่อยเหนื่อย ว้าวฮอดสวงหนึ่งละ
โอ้เอื้อยใส่นี่
นั่นแหละ
เจ็บตีนแล้วเนี่ยนี่นะ
เออ ใส่เขาพระราชวังวันนี้
นี่เลยเนาะข้างเทิงขึ้นมาส่วนหนึ่งแล้วเนาะเอิ้นว่า จุดใดจุดหนึ่งละเบิ่งรอบๆก่อนแล้วจึงจะขึ้นไปต่อเนาะจะถ่ายลงไปทางตัวเมือง นครหลวงพระบางนั่นเลยเลยโอเค ขึ้นไปต่อแล้วบัดนี้เราจะขึ้นไปพุ่นละ ไปข้างเทิงกัน สายจางมัวนี่น่าจะ เศร้าเมื่อยละ เมื่อกี้นี่ซื้อน้ำตุกหนึ่ง ย่านว่า ขึ้นไปละ สิ บ่มีน้ำกิน หรือว่าย่านฮ้อน เอาเสี่ยวขึ้นไป
โอ้ซื้อปีก่อนเลย
เอาสปีอัน ทีมงานเขาเขาบ่ได้นั่นหรอ
เขาซื้อเอาเบิด
โอ้ เราถ้าคนนั้นคนนั้นบ่มาเขากินซื้อเองหมด
อ๋อ มันเก่า
เขาบ่ว่าเพิ่นผ่านบ่เรียนเขา
อืมอืมอืม
จังได
บ่เป็นหยัง
สามโมง
เขาซื้อก่อนก็ได้แล้วให้ เราจะเคลียร์เอง
แม่นเนาะ
อืมไปไปซื้อก่อนก็ได้
ซื้อปีบ่
สองคน
แม่นแล้วสองสิบพัน
ไปซื้อปีก่อน เอาไป ขึ้นไปต่อเลยวันนี้ ได้ปีละ ไป
เพิ่นเมื่อยน่ะ
เมื่อยป่ะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วไปเรื่อยๆ
ย่างย่างหลงแล้ว ตกเครื่องบินนะ
ขึ้นไปเรื่อยๆ น่าจะประมาณสิบนาที น่าจะฮอด ถ้าเขาย่างขึ้นไปแบบนี้ แต่มันก็ใกล้จะฮอดแล้วเด้บ่แม่นบ่
โอ้ยัง
สุดสุดบนนี้นะฮอดแล้วติ
โอ้บ่
ยังสูง นี่
แต่ว่าก็ไกลแล้ว
ทางล่างเนาะทางลุ่ม เครื่องทางแล้วติ
อืมถึงแล้ว หรือว่าไกลขึ้นแล้ว
อืม แต่ละคนหยุด แวเป็นจุดเป็นจุดเนาะแว เศร้าเมื่อย
มีสาวขึ้นมาจนบ่เมื่อย ขึ้นไปเดียวบ่เมื่อย
นี่ ขึ้นไปเป็นจุดเป็นจุดอ่ะ ไป อยู่เทิงบ่มีดอกไม้ธูปเทียนอีหยังบ่ มันคือว่าเสียแต่ลุ่มขึ้นไป นี่
โอ้
ฮ่าหอบละ เมื่อยละ
เอ้า
สู้ๆนี่เปียกบนรถปานอาบน้ำนี่แหละ
ขึ้นลงมาแล้ววะ
เฮ้ยลงมาแล้วทีมงาน
สู้ๆต่อ
โอเค
ลงมาแล้ววะ
ฮอนฮอน สู้ๆ โอเค ขึ้นไป โอ้นี่ผู้สาวยืนอยู่พุ่น สิจอยวันนี้แล้วผู้สาวก็ได้
ผู้นุ่งเกียงหันใจ
ขึ้น แวขึ้น เทื่อละจุด
ลงมาหน่อย ลงมา
ได้แล้ว
โอ้
ใกล้แล้ว
ขึ้นมาอุ่นดุน
ไปขึ้นไปตื่นไป
ขึ้นตื่มบ่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
เบิ่งเพื่อละบ่บ่ต้องขึ้นแล้วบ่
ไม่สิไปว่าให้ฟังดอก
อ่ะ
มามาบ่เห็นวัดโพสีแล้วบ่ได้ไปโรงพยาบาล
แม่นละ ขึ้นเรื่อยๆ แม่สู้ๆแม่ตู้เพิ่น ขึ้น ยังแข็งแรงอยู่ยังขึ้นมาฮอด พี่นะ ลงแล้ววะนี่
สิลงแล้วขึ้นมาก่อนแล้ว
โอเค
ค่อยๆย่างก็ได้น้อยเดียวหนึ่งสามร้อยสิบแปดขั้น
สามร้อยป่ะโอ้ขึ้นว่าเป็น ขึ้นว่าเป็นสองร้อยแม่ตู้แม่ตู้เพิ่นพักแล้ว พักเป็นจุดเป็นจุดเนาะเด้ นี่อันนี้ก็นั่ง
ไปนำกันนะ จะมองมันชีวิตออกไง ฮะ
จังน้อยนี่แหละเราเฮาลงไปแล้วก็ออกไปละ
รถดุนเด้อถ้าเอาเด้อไป
ลงมาเมื่อแล้วแบบนี้ ตอนขึ้นบ่ได้นับแม่นบ่ บางคนก็ว่าสองร้อยปลายบางคนก็ว่าสามร้อยปลายบ่ฮู้ว่าตัวใดของแท้ เราต้องนับตัวจริง
โอ้ไก่ได้ประมาณเจ็ดแปดร้อยพอได้ ตอนขึ้นตอนลงพอ
ฮอดแล้ว เห็นแล้ว บางคนก็ว่าสามร้อยสิบแปด ฮอดถึงเทิงแล้ว
อะไรก่อน สามร้อยสิบแปด
บางคนก็ว่าสามร้อยสิบแปดนับบ่คือกันเลย บางคนก็ สองร้อยปลาย เขาจะเลาะชมก่อนเนาะ เลาะชมสถานที่ก่อนแล้วเขาจึงจะเข้าไป กราบไหว้อีกอย่างต่าง เนาะเขาจะจึงจะซื้อ ดอกไม้ธูปเทียน ตามหลังเนาะ ในสหายจังมัวนั่งละ สงสัยคือเสียฮ้อนหลายนี่ ทีมงานสาวๆ โอ้ยวัยรุ่นยางบอกไวๆ แล่นขึ้นรถแล้ว นี่เลย อันนี้จาก ด้านลุม สาวคูมีแต่ผู้งาม นี่เลย นี่คือธาตุภูสี เนาะ เดี๋ยวจังหน่อยแล้วยังถ่ายคลิปอยู่ ขอขอเรียบก่อนจังหน่อยจังหน่อยมาถ่ายให้ น่าจะมีทางขึ้นทางนั้นเนาะหรือว่าทางนี้บ่ จังไหนเบิ่งขอเบิ่งก่อนเนาะ มันมีทางเลียบไปบ่หรือจังไหน มีทางล่องบ่ ไปเลยเนาะ วิวตัวเมือง นครหลวงพระบาง อันนี้อีกฝากเบื้องหนึ่งเนาะ อีกฝากเบื้องเขาขึ้นจะเป็น มีพระราชวังเนาะ เอาไปต่อบัดนี้ ขอถ่ายรูปก่อนเด้อ ถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน สาธุเด้อ เจ้าถิ่นเจ้าที่เนาะ ขออนุญาตถ่ายรูปถ่าย วิดีโอ นี่เลยเนาะ จะเป็นวัด มันคือ ตัวเมือง แต่ละจุด <laughs> อันนี้ขึ้นมาท่านี้เลยเนาะ อ่า ก็จะมี วิวประมาณนี้เนาะ สำหรับ ขึ้นมาถึง ธาตุภูสีละ เอาบัดนี้ไปขอไป สักการะบูชาก่อน ขอกลับไปอีกเบื้องหนึ่งเนาะอันนี้ อีกมุมหนึ่งของ เพิ่นว่าห้ามขึ้นเนาะ อีกมุมหนึ่งของธาตุภูสี นี่เลยเนาะ สูงตะงาน ก็ขอโจะไว้สำนี้เด้อเนาะสำหรับ อ่าคลิปที่ขึ้น อ่าเที่ยวภูสีเนาะวัดภูสีธาตุภูสี นี่เลยเนาะ ตัวเมือง โออาเลยเนาะ ตัวเมืองนครหลวงพระบางถือว่าใหญ่สมควรกว้างสมควรเนาะ ท่านี้จะเป็น
น้ำของ
น้ำของ น้ำโขง
แล้วน้ำทาอ๋อใกล้ๆกันเหรอ
แม่โขง
น้ำทาล่ะหลวงน้ำทาน้ำทา
น้ำทา
ทำนี้แหละ ตลอดเป็น
อันนี้เป็น วิว ทางฟาก พระราชวัง กว้างสมควรเนาะ
ผู้เฒ่าผู้นางอยู่หั่นถ้าอยากเห็นแล้ว
กว้างอยู่เนาะ
อยากเห็นผู้เฒ่าผู้นางแล้วลงหั่นไปพุ้น
ผู้ท้าผู้นางเบื้องไหนอยู่เบื้องใด
อันนี้หัวของผู้เฒ่า
อ๋อ คล้ายๆเลยเนาะแบบอันนี้คือคือคือหัวคือคือ อันนี้จะเป็นคือคล้ายๆกับมีเอ่อเป็นคิงเนาะกำลังนอนเนาะ
อันนี้บางมันละถ้าอยากเห็นแล้วลงไปฝากคนที่ภาคสิผู้เฒ่าผู้นางเต็มเต็ม
อ่า เนี่ย
ภาคเหนือจะเป็นเซียนแมน
คล้ายๆอ๋อ
เฒ่าผู้นางผู้นางเด้ ผู้นางอยู่อยู่ติอยู่อยู่แถว
อัน อันนี้ อันนี้ ผู้เฒ่าแม่นบ่
อ่าอันนี้เป็นผู้เฒ่า
อ่าผู้นางจะเป็นทางนั้นบ่ฝั่งนั้นบ่
แม่ หลังๆ
อืมทางหลังเนาะ คล้ายๆคนกำลังนอนเนาะเป็นผู้ตัวนี้ โอเคเนาะ
หาดมะนาวอยู่พุ่นแต่ว่าบ่เห็นหาดแล้วเดือนสี่เดือนห้าแล้วจึงเห็น
เอาขอ อืม อืม จะเป็น จะเป็นเป็นแบบไหนฟู
หาดแม่น
ฟู
หาด
เป็นหาด
เรื่องเล่าว่าตะกี้เนาะ
อ่า
ถ้าไผ่ไปหาดนั้นบ่ถือมะนาวไปแล้วใส่จะดูด
อ๋อ
เป็นแบบนั้น
อืม
เป็นตำนานสั้นๆ
ตำนานเนาะ เอาคลิปนี้ขอ จบไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ <laughs> ขอพักผ่อนแล้วจักหน่อยขึ้นไป อ่า กราบไหว้เนาะสักการะบูชาก่อน เอา บ๊ายบาย